โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน ระดับอนุบาล แปดสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา สองร้อยสามสิบสอง คน รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบสี่ คน มีนายธงชัย สังขวิพาท เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน การบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ สอง ด้านการบริหารงบประมาณ สาม ด้านการบริหารบุคคล สี่ ด้านการบริหารทั่วไป ภายใต้การกำกับติดตามของคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา ปฏิบัติตามมาตรการเปิดเรียนออนไซต์ ปลอดภัยอยู่ได้กับโควิด สิบเก้า ได้แก่ หนึ่ง สถานศึกษาประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน ผ่านระบบไทยสต็อปโควิดพลัส สอง นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ได้รับวัคซีน กระตุ้นเข็ม สาม อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ตามความสมัครใจของผู้ปกครองและเด็ก สาม นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามมาตรการ หกหกเจ็ด อย่างเคร่งครัด สี่ จัดเตรียมแผนเผชิญเหตุ กรณีมีผู้ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านใหม่พัฒนา เข้ามาเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาก่อนเปิดเรียน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา มุ่งเน้นพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชน พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาแผนการสอน กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือทำและได้ใช้กระบวนการคิด ฝึกทักษะอาชีพ โดยจัดศูนย์การเรียนรู้ บูรณาการข้ามกลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านอาชีพ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และดำรงชีพอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข